มเหสีตุงเอ๋อเป็นหญิงที่งามพร้อมทั้งกายและใจ แต่ว่าเสียดายนักที่เกิดเป็นชาวฮั่น สวรรค์ช่างกลั่นแกล้งกันนัก จะรีบนำคำสั่งข้า ไปบอกท่านสอบนี้ ว่าข้าแต่งตั้งมเหสีตุงเอ๋อเป็นฮองเฮา งานศพของนาง ก็ให้จัดตามฐานะของฮองเฮา
เกิดมาคลาดเคล้า ยามไปโง่ ไปมา ไรซึ่งจะรู้เห็น สู้อยู่เช่นนี้ ไม่ไปมา ไม่ต้องทุกข์เศร้า ไม่ต้องมอง ก่อนก่อกำเนิด ข้าเป็นใคร กำเนิดเกิดแล้ว ใครเป็นข้า เติบใหญ่ขึ้นมา เหมือนประจักษ์ แต่ครั้นตาหลับ กลับโง่เขลา สู้ว่าไม่เกิด และไม่ดับ ไม่มีชื่นมื่น ไม่มีเศร้า วันวันตื่น แล้วก็นอนหลับ แล้วจะเกิดใหญ่ ให้สูญเปล่า
ถวายบังคมไทเฮา
ลุกขึ้นเถอะ
เป็นพระกรุณาพระเจ้าค่ะ
จริงสิ การประชุมเสนาวันนี้ผลเป็นยังไงบ้างฮะ
ทูลไทเฮางานพระราชพิธีศพตุงเอ๋อฮองเฮานั้นได้ทรงมอบให้กรมธรรมการไปจัดเตรียมแล้วพระเจ้าค่ะ สำหรับคดีสร้างตำนานหมิงนั้นมีผู้ต้องหาถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คน ท่านอ้าวไปให้ลงโทษสถานหนักแต่ท่านเสาะหนีให้สอบสวนโดยละเอียดแล้วลงโทษสถานเบาทั้งสองฝ่ายโต้เถียงตกลงกันไม่ได้ส่วนคดีเผาวัดที่ซูโจวท่านอ้าวไปไม่ทันรอเข้าประชุมก็สั่งการประหารผู้ต้องหาทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้เหล่าเสนาต่างไม่พอใจมากพระเจ้าค่ะ
ข้านี่ป่วยไม่ได้เลยนะ
亦记否曾在血河冲身，命令红日。